สวัสดีครับ ขอบคุณที่มาอยู่ด้วยกันในวันนี้นะครับ พอดแคสต์ตอนนี้อยากชวนมาฟังเรื่องหนึ่งที่เราอาจไม่ค่อยอยากพูดถึงกันเท่าไหร่ แต่มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนแหละครับ คือความอิจฉา เราเคยรู้สึกผิดกับความรู้สึกนั้นไหมครับ ถ้าใช่ วันนี้เราอยากชวนให้กลับมาฟังเสียงหัวใจตัวเองไปด้วยกัน ข้อมูลที่เรามีวันนี้ก็หลากหลายทีเดียวครับ ทั้งมุมมองทางจิตวิทยา แล้วก็ข้อคิดดีๆ เป้าหมายคือสกัดเอาแก่นสำคัญมาคุยกันว่า เราจะเข้าใจแล้วก็รับมือกับความรู้สึกนี้ได้ยังไงบ้าง
เป็นหัวข้อที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าความรู้สึกผิดที่ตามมาหลังความอิจฉานี่เจอบ่อยมากเลยนะคะ แบบเวลาเห็นเพื่อนประสบความสำเร็จ หรือเห็นคนอื่นมีชีวิตดีๆ แบบที่เราอยากมีบ้าง บางทีก็เผลอแบบตัดสินตัวเองไปแล้วว่า เราไม่ดีเลยที่รู้สึกแบบนี้
ใช่เลยครับ แล้วข้อมูลที่เราดูๆกันมาก็ชี้ไปทางเดียวกันเลยว่า ความรู้สึกผิดเนี่ย ส่วนหนึ่งมันมาจากการปลูกฝังทางสังคมหรือวัฒนธรรมเรานี่แหละ ที่แบบตีตราไปแล้วว่า อิจฉาเท่ากับไม่ดี ต้องรู้จักพอใจในสิ่งที่มีอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ จนเรากดความรู้สึกนี้เอาไว้ ทั้งที่จริง ๆ แล้วนะคะ ในทางจิตวิทยาเนี่ย ความอิจฉาหรือ envy เนี่ยเขาถือเป็นอารมณ์พื้นฐานมากๆเลย เป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่ใช่สิ่งเลวร้ายอะไรโดยตัวมันเองนะคะ มันทำหน้าที่เหมือนระบบเปรียบเทียบในตัวเรา ช่วยให้เราสำรวจว่าลึกๆแล้วเราอาจจะต้องการอะไรหรือว่าขาดอะไรไปในชีวิต
อ๋อครับ
ความรู้สึกผิดจริง ๆ มันเลยไม่ได้เกิดจากตัวความอิจฉาตรงๆนะคะ แต่เกิดจากการที่เราไปตัดสินความรู้สึกนั้นว่ามันไม่ควรเกิดขึ้น
เหมือนที่เคยได้ยินแนวคิดเรื่องการเมตตาตัวเองว่าอารมณ์ไม่ได้วัดว่าเราดีหรือไม่ดี แค่สะท้อนความเป็นมนุษย์ งั้นก็หมายความว่าการรู้สึกอิจฉาเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนไม่ดีหรอครับ
ไม่เลยค่ะ
แต่เป็นแค่สัญญาณว่าใจกำลังต้องการอะไรบางอย่าง
ใช่ค่ะ เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่สำคัญมากๆเลย คือจากที่มองความอิจฉาเป็นศัตรูเนี่ย ลองมองใหม่ว่ามันเป็นสัญญาณทางอารมณ์ที่ให้ข้อมูลสำคัญกับเรา นึกภาพเหมือนไฟเตือนบนหน้าปัดรถยนต์นะคะ
ครับครับ
มันไม่ได้บอกว่ารถคันนั้นแย่นะคะ แต่กำลังเตือนว่ามีบางอย่างที่ควรจะต้องสนใจต้องดูแลนะ
พอเปรียบเทียบแบบนี้ เห็นภาพชัดเลยครับ ไม่เคยมองมุมนี้เลยจริง ๆ งั้นความอิจฉาก็เหมือนกำลังชี้เป้าไปยังสิ่งที่เราให้คุณค่า หรือสิ่งที่มีความหมายกับเราจริง ๆ สิครับ
ตรงประเด็นเลยค่ะ อย่างแนวคิดที่บอกว่าอารมณ์คือข้อมูลไม่ใช่คำสั่ง สมมุติเราอิจฉาเพื่อนที่ได้งานดีๆ อาจจะไม่ใช่เพราะเราอยากได้งานนั้นเป๊ะๆหรอกนะคะ แต่อาจเป็นเพราะเราโหยหาความรู้สึกมีคุณค่า ความมั่นคงหรือการยอมรับอะไรแบบนั้นมากกว่า
อืม
หรือถ้าอิจฉาคนมีความสัมพันธ์ที่ดี ก็อาจจะเพราะเราต้องการความผูกพันที่มันมั่นคงปลอดภัย การฟังเสียงตรงนี้เลยสำคัญมากค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะไม่ฟังล่ะครับ หรือว่ารีบปัดความรู้สึกนี้ทิ้งไป มันจะมีผลยังไงบ้างครับ
การเพิกเฉยหรือกดมันไว้นะคะ ความอิจฉาเนี่ยมันอาจจะค่อยๆ เปลี่ยนไปเป็นความรู้สึกอื่นได้ เช่น รู้สึกต่ำต้อย รู้สึกขมขื่น หรือกลายเป็นความโกรธที่สะสมอยู่ลึกๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้
โห อันตรายเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเรากล้าที่จะหยุดแล้วก็ฟัง ฟังอย่างอ่อนโยนนะคะคำถามที่เราควรถามตัวเองอาจจะไม่ใช่จะหยุดอิจฉาได้ยังไง แต่ควรจะเป็นความรู้สึกนี้มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับความต้องการลึกๆของเรากันแน่
การฟังเสียงหัวใจผ่านความอิจฉานี่เอง มีข้อน่าสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ คือเรามักจะอิจฉาคนที่เรารู้สึกว่ามีอะไรคล้ายๆเรา หรืออยู่ในจุดที่เราเองก็อยากไปถึงเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้เป็นเบาะแสสำคัญเลยนะ เพราะมันช่วยให้เราเจาะจงได้มากขึ้น ว่าอะไรคือสิ่งที่ใจเราต้องการจริง ๆ ทุกความอิจฉามันมีความต้องการบางอย่างซ่อนอยู่เสมอค่ะ ลองถามตัวเองเบาๆนะคะ ไม่ต้องตัดสินเลย ว่าเราอิจฉาใคร เขามีอะไรที่มันกระทบใจเรา แล้วสิ่งนั้นมันสะท้อนคุณค่าหรือความปรารถนาอะไรในตัวเรา
เช่น
เช่น อิจฉาคนพูดเก่ง อาจจะเพราะลึกๆ เราอยากได้รับการมองเห็น อยากสื่อสารตัวตนได้ดีขึ้น อิจฉาคนประสบความสำเร็จก็อาจจะเพราะอยากรู้สึกภูมิใจในความสามารถของตัวเองบ้าง หรืออิจฉาครอบครัวที่ดูอบอุ่น ก็อาจจะถอนความโหยหาความมั่นคงทางใจ ความรักอะไรทำนองนี้ค่ะ
ครับ การฟังอย่างอ่อนโยนนี่เองที่จะนำไปสู่ความเข้าใจตัวเอง
ใช่ค่ะ
พอเราเข้าใจที่มาเข้าใจความต้องการที่ซ่อนอยู่แล้วเนี่ย มีอีกมุมที่น่าสนใจมากครับ จากข้อมูลที่เราดูคือความอิจฉา มันเปลี่ยนได้ด้วย เปลี่ยนจากพลังลบๆ ให้กลายเป็นแรงบันดาลใจ
เป็นไปได้มากเลยค่ะ มีแนวคิดที่บอกว่า ความรู้สึกที่เราไม่สบายใจ หรือไม่กล้ายอมรับเนี่ยแหละ มักจะเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญเลยนะคะสำหรับการเติบโต สิ่งที่เราอิจฉาในตัวคนอื่น จริง ๆ มันอาจจะสะท้อนเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของตัวเราเอง ที่เราก็มีความสามารถจะสร้างมันขึ้นมาได้เหมือนกัน
หมายความว่าแทนที่เราจะเปรียบเทียบแล้วกดตัวเองให้รู้สึกแย่ลง เราเปลี่ยนเป็นการสังเกตเพื่อเรียนรู้แทน
ถูกต้องค่ะ
ว่าคนที่เราชื่นชมหรือแอบอิจฉานิดๆเนี่ย เขามีวิธีคิดยังไง เขาทุ่มเททำอะไร ที่เราพอจะเอามาปรับใช้เป็นแนวทางของเราได้บ้าง
ใช่เลยค่ะ ใช้ความอิจฉาเป็นเหมือนเชื้อเพลิงเงียบๆก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปป่าวประกาศบอกใคร แต่ใช้เป็นพลังในการตั้งเป้าหมายเล็กๆ ของเราเอง ลงมือฝึกฝนทักษะที่เราอยากมี หรือเริ่มเดินไปในทิศทางที่เราเห็นคุณค่าจริง
อืม
ๆ มันเหมือนเป็นข้อความจากใจเราเองแหละค่ะว่า ฉันก็อยากจะพัฒนาอยากจะเติบโตในแบบของฉันเหมือนกันนะ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยนะคะ
ฟังดูแล้วความอิจฉาอาจจะไม่ใช่แค่เงาดำที่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ แต่อาจจะเป็นเหมือนแสงที่ส่องให้เราเห็นความปรารถนาลึกๆ หรือความฝันที่เราอาจจะลืมไปแล้วก็ได้
ใช่ค่ะ อาจจะเปรียบเหมือนกระจกเงาที่ซื่อสัตย์มากๆเลยนะ บ่อยครั้งมันสะท้อนคุณค่าที่สำคัญจริง ๆ กับเรา หรือสิ่งที่ใจเรายังไม่อยากยอมแพ้
ครับผม
ดังนั้นครั้งต่อไปที่ความรู้สึกอิจฉาแวบเข้ามาในใจนะคะ ลองใช้โอกาสนั้นหยุดถามใจตัวเองดู ว่าลึกๆแล้วเรากำลังโหยหาอะไรกันแน่คำตอบนั้นอาจจะนำไปสู่เส้นทางใหม่ๆ ที่มีความหมายกับเราอย่างแท้จริงก็ได้ค่ะ
ครับ ขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับ ดูแลใจตัวเองด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอน